สวัสดีครับพี่น้อง มาถอนผักตั้งสายนำกันนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนี่ เอาตะไคร้ตัดพี่น้อง ตัดฮากออกครับนี่ แล้วก็ลิจังซี่แหละครับ ตัดแต่งให้มันงามๆ นะครับ มันจะสวยนี่ครับ ชีวิตชาวสวนเกิดขึ้นมาก็เฮ็ดสวนคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดผักแต่เช้าคือเก่าครับ หาตัดเอาต้นใหญ่มันครับ เด็ดครับ หาเลือกเอาแต่ต้นใหญ่มันครับ ต้นน้อยมันไว้คือเก่าครับ เอาแต่ต้นโตๆ มัน นี่ครับ
ต้นน้อยๆ ก็หมกไว้ก็ไปแปะก็น้องพวกวัว
เอาสิไปแปะผมบ่ ติดมันหัวมัน
เอาไปแปะไว้มันก็ง่ายขึ้นมาอีก มันจะเอาขึ้น
ว่านะมันถี่โพดครับ ค่อยตัดออกอีกครับ ลกไปนำเรื่อยๆ ต้นนี้มันใหญ่ก็ลกออกไปครับ เอาต้นน้อยไว้ ตัดเหน็บอีก ปลูกใส่นานผักบัวทางพู้นครับ ทางเฮ็ดไป ผักอันนี้ก็หว่านยามนี้มันหว่านยากเลยครับนี่ มันฮ้อนครับ เกิดยากครับ หว่านยามนี่ นี่ก็ตัดหากออกครับ ตะไคร้หนีบออกเลย
ไปใบเหลืองออก
วิใบเถาๆแก่ๆสีออก มีจุดครับ ใบว่าสวย ใบไม่สวยไม่งาม นี่ สายเดินมาถ้ากินกานนี่เลยครับ การมันเอาไป กินกับ เนื้อย่าง เนื้อย่างเกาหลี
อย่างหมูกระทะ
เนื้อย่างหมูกระทะมากกระเทอะ เดี๋ยวหน่อยลายแห้งเลย ขึ้นมาทีหลัง
มันเกิดว่าพร้อมกัน
โอ้ มันโฮมมันก็เกิดมาอีก งามถึงงามเลย ที่คิดเอาได้
เบิ่งบ่งามมันก็ว่าลกขึ้นมาแล้วนะ
อืมครับ
อืม ครับ เอาโลกเดียวเด้อ งออ่องๆก็หัก
เมื่อวานก็ไปน้ำยืนพี่น้อง ตลาดก็ขายบ่ค่อยดีหรอกครับมื้อนี้ เมื่อคืนตะกี้ครับ คือปีที่แล้ว ปีนี้ ขายหยังก็ยากพี่น้อง การตลาดก็ได้ ตลาดซบเซาหมดเลย ขายของยากครับ ตัดเอาแต่อันนี้มันโหลดเนี้ย
ตัดเขาเอาต้นใหญ่เด้อเขาเลยเอาหน่อย
เอามันทีโพดเนาะก็เอาตัว ทีแห้งโพด เห็นบ่นี่
นี่ต้นใหญ่บางทีมันสิเฒ่า
นี่ ทีแห้ง หลายเติบแล้วพี่น้อง ครึ่งกิโลแล้วครับนี่ ผักอันนี้มันหนักเลยครับ ผักทางซ้าย หนักก็ผักซี่หอมครับ เพราะเป็นต้นใหญ่พี่น้องใบเพิ่นก็หนา ก็เลยหนักครับ ผมก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องมันสิยาวเกินไปแล้วครับสวัสดีครับ